ก็ขอกล่าวสวัสดีแก่เพื่อนๆและน้องๆของพระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีนะครับ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้มีโอกาสนำพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะฮะปี 97 หรือ 2497 นั่นเอง เป็นเนื้อว่านรุ่นแรกนะฮะของวัดช้างให้ที่สร้างขึ้นมาที่โด่งดังอยู่ทุกวันนี้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สองนะฮะที่ลุงลพบุรีได้นำออกมา ทำคลิปให้เพื่อนๆและน้องๆได้ชมกันนะฮะ เพราะ ลุงลพบุรีตั้งใจไว้ว่าจะนำออกมาทำคลิปให้ชมกันถึง10องค์นะฮะ ก็ขอให้ได้ชมกันแบบเต็มอิ่มไปเลย แล้วเราจะได้ จดจำ ว่า พระปี 2497 นั้น <coughs> หลวงปู่ทวดนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะ วรรณะความเก่าแห้งยุบยับย่นของเนื้อว่านพระรุ่นนี้ ถ้า10องค์นี้ วรรณะมันจะตรงกันหรือไม่ใกล้เคียงกันหรืออย่างไรอะไรต่างๆเนี่ย ก็ คอยดูต่อไปกันแล้วกันนะ10องค์มันจะเหมือนกันหมดทุกองค์ไหม พระปีเดียวกันมวลสารเดียวกัน สร้างหรือว่าทำขึ้นมาด้วย ว่าน108เหมือนกันเนี่ยทุกอย่างจะเหมือนกันหรือเปล่าฮะ พิมพ์ ความแห้งยุบยับย่น ยางว่านที่ถูกขับออกมาความเก่า มันจะเหมือนกันหรือเปล่าฮะ10องค์เนี่ยนี่ฮะคือวิธีการได้ศึกษา ถ้าใครได้ดูติดตามดูคลิปของลุงลพบุรี ก็ทั้ง10องค์ ผมคิดว่า เพื่อนๆและน้องๆทุกท่านหรือว่าผู้ที่ได้ชมคลิปนะ คงได้ความรู้ไปอย่างโข อย่างโขเลยฮะเพราะอะไร เพราะว่า10องค์นี้หาชมได้ยากนะฮะ ที่นำออกมาไล่ให้ดู10องค์แล้วเราก็ได้ความรู้จากองค์พระทั้ง10องค์นะว่า พระปี2497เนี่ย ท่านสร้างออกมาพร้อมกันทั้ง10องค์เนี้ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่าความแห้งยุบยับย่นใช่ไหม ยางว่านหรืออะไรต่างๆเนี่ยความแตกต่างมีหรือไม่นี่นะคือความรู้ ถ้าพระรุ่นเดียวกันทั้ง10องค์มันเหมือนกันก็แสดงว่า เป็นพระแท้แน่นอนนะเพราะอะไรเพราะว่าความยุบยับย่นและยางว่านมันเหมือนกันหมดพิมพ์พระก็เหมือนกันหมดเนี่ยถึงมันจะไม่เหมือนกันแทบทุกจุดนะ แต่มันจะต้องใกล้เคียงนะ ความแห้งยุบยับย่นยางว่านอะไรต่างๆในทุกอย่างมันจะต้องลักษณะความเก่านะมันจะต้องเหมือนกัน ใช่ไหมพระรุ่นเดียวกันมันจะต้องเก่าอายุเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่พระปั๊มนะฮะ มันเป็นพระเนื้อดิน ที่ผสมด้วยว่าน108แล้วก็ ปูนขาวแล้วก็ดอกไม้ นะแล้วก็แร่ ประพรมด้วยน้ำมนต์นะ ความแห้งยุบยับย่นทุกอย่างนะ เมื่อตำเข้ากันดีแล้วออกมาทำเป็นพระ ทุกอย่างมันจะต้องแห้งยุบยับย่นเหมือนกันฮะความเก่าต้องเหมือนกัน ยางว่านก็ต้องเหมือนกันนะความเก่าใช่ไหมยางว่านเนื้อความยุบยับย่นเนี่ย ต่อให้อยู่คนละที่มันก็ต้องใกล้เคียงกันยางว่านนี่จะต้องมีเหมือนกันสีต้องใกล้เคียงกัน ใช่ไหม เพราะมันออกมาที่เดียวกันสร้างพร้อมกันนะ ว่านก็ตัวเดียวกันทั้งหมดที่ท่านเอามาใส่แล้วตำแล้วมาช่วยกันกดช่วยกันทำนะถึงจะ2 วัน 3 วันก็ช่างฮะ แห้งก่อนแห้งหลังภายในไม่เกิน5 วัน 7 วันเนี่ยไม่ถึงปีนะ ต่อให้เป็นปีฮะความแห้งยุบยับย่นจะต้องเหมือนกันยางว่านนะในครกเดียวกันมันจะต้องออกมาพอๆกัน ใช่ไหมฮะต้องนึกถึงความเป็นจริงเหมือนเราตำน้ำพริกอะ ยังไงพริกมันก็ต้องเผ็ดเท่ากันฮะพริกทั้งครก ในถ้วยเดียวกันนะมันจะต้องเผ็ดเท่ากันหมดไม่ใช่ว่า ไอ้ฝั่งหนึ่งไม่เผ็ดอีกฝั่งเผ็ดมันไม่ใช่ฮะ นี่คือความเป็นจริงฮะที่เราลืมนึกถึงความเป็นจริงว่าพระ2497เนี่ยมันทุกอย่างวันนะ ความเก่าแห้งยุบยับย่นมันจะต้องเหมือนกันฮะ ดินสกายะนะฮะแล้วก็ว่านที่ออกมาจากผิวพระแล้วก็มาปกคลุมอะไรต่างๆเนี่ยวันนะเนี่ย ต้องเหมือนกันครับ ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าผมนั่งส่องดูแล้วฮะแทบทุกองค์ของผมนะ ผมว่าจะทำคลิปให้ท่านได้ดูถึง10 องค์เพื่อจะได้ดู และเข้าใจว่าเนาะจริงไหม ยางว่านแห้งยุบยับย่นขององค์พระเนี่ยมันจะต้องเหมือนกันเพราะพระทำมาพร้อมกัน ไม่ใช่เนื้อโลหะนะ เนื้อพวกนี้ทำมาเหมือนกันแล้วแต่ว่าคุณจะไปอยู่แบบไหนยังไงมันก็ต้องแห้งยุบยับย่นเหมือนกันเก่าเหมือนกัน ใช่ไหมความจริงนะอันนี้นี่คือตัวเฉลยความจริงขององค์พระ เนี่ยดูสิเนี่ยทุกอย่าง โอเคสำหรับองค์นี้ผมเดี๋ยวจะให้ดูกล้องใหญ่ ผมจะไม่ทำคลิปยาวฮะ นี่ก็คือความแห้งยุบยับย่นของ พระหลวงปู่ทวดปี2497นี่คือใบหน้าของท่านนะเห็นไหม ความแห้งยุบยับย่น เห็นไหม แห้งยุบลงไปนะคือว่านนะเนี่ยว่านมันจะต้องแห้งยุบยับย่นไปแบบนี้เห็นไหม เป็นคราบลงไปปิดนะตรงไหนเป็นแอ่งเป็นหลุมเนี่ยถูกปิดอันนี้คือลูกตาท่านนะจมูกปากเห็นไหมใต้คาง ปิดหมดนะยางว่านมันจะไหลออกมาเห็นไหมนี่เหนือศีรษะท่านเห็นไหมตรง ปลายสุดของ องค์หลวงปู่เห็นไหม ที่เป็นรูปแหลมๆคล้ายๆ หลังเตารีดหรือว่าเป็นจอบเป็นผานอะไรพวกนี้เห็นไหม เนี่ยคือความแห้งยุบยับย่นขององค์พระมันจะต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะ เดี๋ยวผมมาถ่ายทำคลิปให้ท่านดูท่านจะได้เห็นนะว่า ทั้ง10 องค์มันจะเหมือนกันหมดยางว่านนะ และตัวองค์พระเนี่ยจะต้องยุบยับย่นแบบนี้เหมือนกันหมดเพราะอายุมัน สร้างพร้อมกัน มันจะแห้งต่างกันมันจะไม่เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ฮะ ใช่ไหม ครกเดียวกันคลุกเข้ากันแล้วก็ตำไปจนหนุบนุ่มจนได้ที่อะไรถึงมากดพิมพ์ เห็นไหม จะมาบอกว่าทำรีบเร่งไอ้ใกล้วันนั้น การตำมันก็ต้องเข้าก่อนนะมันต้องดีก่อนแต่สำหรับกดเนี่ยใช่ครับผมไม่เถียงสำหรับกดนะอาจจะชัดเจนมั่งไม่ชัดเจนมั่งเพราะอะไรเพราะความรีบการทำ แต่ว่านที่ผสมลงไปกับดินสักยะนี่ มันจะต้องมีขับออกมาแบบนี้ว่านนะเห็นไหม ต้องแห้งแบบนี้ เห็นไหมถ้าพระแท้มันจะต้องเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมความหดแห้งยุบยับย่นขององค์พระ จะต้องเห็นชัดแบบนี้นะฮะเห็นไหมเหมือน ซากงูหรือซากอะไรนะที่ว่าตายข้างถนนนะ ถูกแดดถูกอะไรทุกวันทุกวันแล้วก็จะแห้งลงไปแบบนี้เห็นไหม ความสลายของ เนื้อมวลสารอะไรมันก็จะยุบยับย่นลงไป ก็จะปกคลุมแบบนี้นะเนี่ย อันนี้คือดินสกายะเห็นไหม พอแห้งลงไปก็จะเป็นเนี่ยเป็นหินไปแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมยวางว่านอันนี้ที่รอยผุดนะ รอยผุดของว่าน ที่ออกมาปกคลุมแล้วก็ผุดแล้วมันก็อาจจะกระทบกันอะไรมั่งแล้วก็หลุดออกไปก็เลยทำให้ แผลตรงนี้เปิดออกมาเห็นดินสกายะนะฮะแล้วก็รอยเห็นไหมแห้งเคลือบอยู่ แล้วก็รอยหลุดออกไปหลุดลุ่ยออกไป มันก็คงจะได้รับแรงกระทบหรือว่าการเคลื่อนย้ายหรืออะไรต่างๆนะอาจจะหลุดล่อนมั่งนิดๆหน่อยๆเพราะ ว่านมันปกคลุมอยู่ผิวใช่ไหมมันพองมันอะไรมันก็อาจจะหลุดถูกกระทบถูกจับถูกพลิกไปพลิกมาอะไรพวกนี้ นี่ พระอยู่ได้เห็นไหม นี่ว่านเนี่ยออกมาตรงนี้ออกเยอะหน่อย ก็จะออกเป็นสี อมเหลืองๆ เพราะมันไม่ใช่ว่านอย่างเดียวนะมันผสมน้ำมันตังอิ้วด้วยนะฮะ ก็ดูแล้วคล้ายๆผิวพระของสมเด็จวัดระฆังอะเนี่ย สีน้ำตาลอ่อนๆอมเหลืองเห็นไหม คล้ายๆกันนะ เพราะ ผสมน้ำมันตังอิ้วเหมือนกันนะแล้วก็ พวกปูนขาว ด้วยนิดๆนะไม่ได้ใส่เยอะ เพราะปูนขาวช่วยกันแมลงอะไรต่างๆที่จะมาเจาะมาชัยในองค์พระนะ กันเน่ากันอะไรด้วยฮะเพราะว่า เศษว่านหรือซากว่านอะไรทั้งหมดที่ใส่ลงไปเนี่ยถ้าตำอะไรมัน ถ้าไปอยู่ที่อับหรืออะไรมันอาจจะเกิดพวกวัชพืชอะไรอาจจะเกิดเน่าเน่าอะไรได้แต่ถ้าว่าใส่ ปูนขาวเข้าไปแล้วมันจะช่วยในเรื่องกันเสียกัน เน่ากันอะไรต่างๆได้ฮะปูนขาวถือว่าสำคัญ แล้วก็กันแมลงด้วย แค่นี่คือด้านหน้าของพระนะอันนี้รอยระเบิดออกไปยางว่านระเบิดออกไปก็ทำให้เห็นผิวพระ เห็นไหมเนี่ย พอระเบิด ยางว่านหลุดออกไปก็ทำให้เห็นพระผิวพระครับ โอเคนะอันนี้คือลักษณะด้านหน้าของ หลวงปู่ทวด 2497 วัดช้างให้ พิมพ์เอ เป็นพระนิรันตรายที่ค่อนข้างจะหายากเนี่ย ตอนนี้ สร้างแค่ 64,000 องค์ จีนต่างประเทศ ไม่ว่าจีนมาเลเซียจีนฮ่องกงจีนสิงคโปร์จีนแผ่นดินใหญ่ ก็ได้มาเช่าบูชาออกจากประเทศเราไปก็คงจะหลายร้อยหลายพันองค์แล้วมั้งครับ ตอนนี้ ที่ยังอยู่ในประเทศเราจริงๆแล้วไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ แต่รอเศรษฐกิจโควิดอะไรดีขึ้นจีนก็คงจะเข้ามาใหม่ฮะถ้าเช่าได้ก็คงจะเช่าไป เพราะเขาศรัทธาในพุทธคุณของหลวงปู่ทวดนะฮะ เพราะเขามีประสบการณ์เยอะฮะคนจีน ที่มาเที่ยวเมืองไทยหรือมาเช่าไปแล้วเกิดประสบการณ์ ไม่ว่าด้านโชคลาภทำมาค้าขาย ทางด้าน ความปลอดภัยในชีวิตอะไรต่างๆรถลาอะไรพวกนี้ รู้สึกว่าหลวงปู่ทวดท่านจะ มีพุทธคุณทางด้าน รถลานะทุกคนก็รู้ดีว่ารถลา หรือลงภาคใต้ไปแล้ว ท่านจะได้ยินคำว่าถ้าใครแขวนหลวงปู่ทวดแล้วไม่มีตายโหง อันนี้เป็นสโลแกนหรือเป็นคำศัพท์เฉพาะ ที่คนทางภาคใต้เขาจะพูดกันแบบนี้เลย เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการตายเนี่ยเขาจะรู้ดีนะถ้าเปิดคอเห็นหลวงปู่ทวดแขวนคอไม่มีฮะ ถ้าเกิดตายคารถหรืออะไรไม่มีแต่ถ้า ไม่ตายแล้วเปิดเสื้อดูมีหลวงปู่ทวดอยู่นะนั่นนะคือของแท้ ยิ่งข่าวล่าสุดเห็นไหมที่ว่าขับรถผลไม้ไปกับเมีย ที่ตกทางด่วนนะรถเละเลย ว่าเมียคู่นี้แขวนเมียแขวนหลวงปู่ทวด ไม่เป็นอะไรทั้งคู่เลยทั้งสองผัวเมีย แต่รถนี่เละ ผลไม้กระจายเนี่ยตกทางด่วนนะ ไม่ใช่ไปลองเล่นๆกันได้นะ ทางด่วนนะตกลงไป คิดดูไม่เป็นอะไรเนี่ยเอาก็เหลือเชื่อไหม ก็แขวนหลวงปู่ทวดเมียแขวนหลวงปู่ทวดไปองค์เดียว เห็นไหมอันนี้คือพุทธคุณของหลวงปู่ทวด เกียรติศักดิ์ล่ำลือ ทั่ว คือคุยง่ายว่าทั่วทั้งเอเชียนะคุยง่ายคุยแบบนี้เลย สิงคโปร์มาเล คนจีนนะเขาจะรู้ดีฮ่องกง ไต้หวันแผ่นดินใหญ่นะรู้ดีฮะหลวงปู่ทวด กับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะแล้วก็หลวงพ่อเงินอะไรพวกนี้ โอเคนะครับสำหรับปี 97 รุ่นนี้ก็ถือว่าเราเอามาทำคลิปให้ท่าน ได้ชมได้ดูกันผมก็เลยพูดไปยาวเลย ก็ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อมาเบอร์ใต้นี้ได้นะหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ผม พร้อมที่จะ แบ่งปันให้ท่านได้บูชากันนะ10 องค์นะเพราะว่าผมจะรวบรวมปัจจัยไปสร้าง หลวงปู่โตหลวงปู่แสงที่วัดศรีธรรมโสพลนะเพราะตอนนี้ วันที่24 ตุลานี้จะมีการยกหลังคาวิหารหลวงปู่โตหลวงปู่แสงที่วัดศรีธรรมโสพลนะ ก็ขอเชิญชวน เพื่อนๆและน้องๆและแฟนเพจลุงลพบุรีทุกท่าน ที่ได้ฟังหรือชมคลิปนี้แล้วก็ วันที่24 ตุลานะครับขอเชิญครับวัดศรีธรรมโสพล ตำบล นิคมสร้างตนเองนะหรือว่าดงจำปานะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มาร่วมบุญกันนะ วันที่24ฮะตรงกับรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์นะ24 ตุลาคม ทางวัดได้จัดงาน กฐินด้วยฮะกฐินแล้วก็ กลางวันก็จะทำการยก ซุ้มหลังคาวิหารหลวงปู่โตหลวงปู่แสงนะฮะ ขึ้น เพื่อ เอาไปเชื่อมติดที่หลังคานะเพราะว่าทำข้างล่างก่อนนะแล้วก็จะใช้รถเครน3ตัวช่วยกันยกขึ้นไปแล้วก็ไป เชื่อมแล้วก็ติดใส่น็อตข้างบนนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาทำแบบประเภทว่า ทำข้างล่างเสร็จแล้วใช้เครนยกขึ้นไปแล้วก็ติดข้างบนเลยไม่ได้ทำแบบสมัยก่อนสมัยก่อนเราจะต้องขึ้นไปเชื่อมค่อย ลากเหล็กลากอะไรทำโครงสร้างข้างบนนะไม่ใช่ฮะเดี๋ยวนี้ ทำข้างล่างเสร็จแล้วถึงใช้เครนยกขึ้นไปเลยแล้วก็จับน็อตใส่สกรูหรือว่าเชื่อมอะไรให้เรียบร้อยก็จบ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ท่านได้ชมกันเดี๋ยวเราไปทดลอง ทางแม่เหล็กกันนิดนึงนะเพราะว่า บางคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยดูดแม่เหล็กหรือไม่หรือแม่เหล็กดูดหรือไม่ใช่ไหม โอเคจะลองให้ เพื่อนๆและ น้องๆได้ชมกันนะว่า หลวงปู่ทวด วัดช้างให้นี้ ดูดแม่เหล็กหรือไม่ ผมจะใช้ด้านหลังพระนะฮะทำการลอง อันนี้ก็คือแม่เหล็กธรรมดาธรรมดาของผมที่แกะออกมาจากหน้าอกเสื้อเมื่อทำ ไม่ได้ใช้แม่เหล็กแรงสูงอะไรนะ ให้ดูดนะดูดเห็นไหมยกขึ้นได้เลย เห็นไหมเหลือเชื่อไหมเป็นจริงนะฮะ นี่คือของแท้นะครับของแท้เนี่ยให้ดูได้เลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าดูดไม่ดูดแล้วเพิ่งมารู้เนี่ยเห็นเขาพูดกันก็เลยลองให้ดู นี่นะครับโอเคนะหลวงปู่ทวดก็ดูดแม่เหล็กนะครับไม่ใช่ไม่ดูดนะดูดนะครับเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ดูดแม่เหล็กนะครับ แรงนะองค์นี้ถือว่าแรงมากยกแม่เหล็กขึ้นได้เลย ถ้าเป็นแม่เหล็กแรงสูงอย่างที่เขาใช้กันก็คงจะแรงน่าดู แต่อันนี้ผมใช้แม่เหล็กธรรมดาที่ผมทำขึ้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ